ขอบคุณครับ
น้องบอกแกว่าจะตกเด้อจะตกเด้อจะไม่จะตก
ขอบพระคุณมากๆ
ครับท่านใดพร้อมเดี๋ยวกับผมกราบเรียนเชิญได้ตั้ง
ตั้งแขนสองต้นแขน นะครับโควิดนะครับขออนุญาตกราบเรียนท่านแถว ถวายคำนับครับ ครับกราบเรียนเชิญท่านพรประสิทธิ์หนูแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพรสวายเครื่องราชสักการะด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ เอามาโนและศิรการ นกพระภูมิบาลบุญญาดิเร วังวฤหาฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
ผมนายสมพงษ์ อทลาน หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า ในนามคณะกรรมการดำเนินงาน และผู้เข้าร่วมโครงการรักน้ำรักป่า รักแผ่นดิน ประจำปี 2564 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้
คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า หัวหน้าส่วนราชการ และคุณนาวินกองนาวา ผู้จัดการ ส่วนบริหาร ของบริษัท ไทยเคนเปเปอร์จำกัดมหาชน โรงงานปราจีนบุรี และแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่าน ที่เข้าร่วมในงาน โครงการรักป่า รักน้ำ รักป่า รักแผ่นดิน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า ที่เคารพทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรักน้ำรักป่า รักแผ่นดิน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของท่านปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่านั้น นอกจากจะการพัฒนาท้องถิ่นในด้าน เศรษฐกิจ สังคม การเมืองแล้วนั้น การฟื้นฟูและเพิ่ม พื้นที่ป่าไม้ ตลอดจนการบำรุงประการหนึ่งในการพัฒนาท้องถิ่น การจัดโครงการรักน้ำ รักป่า รักแผ่นดิน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 จิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่น ได้มีส่วนร่วมในการบำรุงดูแล รักษาอนุรักษ์ป่าไม้ กระผม ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณ หัวหน้าส่วนราชการ และ เจ้าหน้าที่ของบริษัทไทยเคนเปเปอร์จำกัดมหาชนแบบนี้ครับ
ขออนุญาตเป็น3แถวตีโค้งตั้งแต่ธงชาติมหาธงพระปรมาไทยสีฟ้าภาคเอกชนและภาคประชาสังคม นะครับที่ทำงานร่วมกันในการดูแลนะครับมุม location ยังไงบอกนะครับ ถ้าพร้อมกันไม่มีใครน้อยหน้ากันนะครับ14 วันเหมือนกัน ร่วมปลูกได้เลยนะครับทุกท่านเลยท่านผู้ใหญ่ท่านอบต.ท่านผู้ช่วยส่วนต่างๆร่วมปลูกด้วยเลย เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านเก็บภาพไว้หน่อยนะ
เดี๋ยวขอไอ้ไม้
ตรงไหนที่ใหม่ก็ได้เพราะพื้นที่นี้ก็ถือว่าพื้นที่ป่าปกปักนะครับเดี๋ยวดูน้ำดูผ้าเย็นไว้ให้ท่านผู้มี50 คน ของเรานี่ก็กำลังดีนะครับออกหนังสือประมาณนี้ โอ้โหแล้วก็หัวฟอกฉีดพ่นเลยฆ่าเชื้อด้วย